กราบสวัสดีครับพี่น้องสุผู้สุคนครับผม หนอมนาคราชคนเดิมมาละครับผม เว้าภาษาบ้านๆ อีสานบ้านเฮาครับ มื้อนี้หนอมนาคราชมีโอกาสได้มาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็คือเก่าคือเดิมครับผม หยิบเหรียญหลวงพ่อคูณมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันหนึ่งเหรียญหนึ่งรุ่นครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่น่าเก็บน่าสะสมน่าบูชาเป็นอย่างยิ่งครับ ซึ่งสร้างในปี พ.ศ. 2537 ครับผม เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณเนื้ออัลปาก้านะครับ เป็นเหรียญที่ราคาก็ยังบ่แพงครับ ราคายังจับต้องได้นะครับผม น่าเก็บน่าใช้ครับผม ในปี พ.ศ. 2537 เนาะครับเนาะ รุ่นทวีคูณนะครับผม เนื้ออัลปาก้าครับผม พระรุ่นนี้ก็อยู่ที่หลักพันต้นๆ ครับ หลักพันต้น หลักร้อยปลายนะครับผม น่าเก็บน่าใช้น่าสะสมครับผม หากใครศรัทธาในองค์หลวงพ่อคูณ ก็เก็บสะสม เก็บบูชาได้เนาะครับเนาะ เนื้ออัลปาก้านะครับ ซึ่งเป็นเนื้อที่สวยงามอีกรุ่นของหลวงพ่อคูณครับผม เป็นรุ่นที่น่าเก็บ น่าสะสม น่าบูชานะครับ หากไผไปพบไปเจอก็เก็บสะสมบูชาได้เด้อครับเด้อ หลวงพ่อคูณ ปริสุทโธ เทพเจ้าแห่งด่านขุนทดครับผม ผมก็มีหลายองค์หลายรุ่นครับผม เดี๋ยววันหลังผมจะทยอยเอามาลงให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันทีละรุ่นเนาะครับเนาะ บางรุ่นก็มีหลายองค์ บางรุ่นก็มีแค่องค์เดียวครับ อย่างองค์นี้ก็มีแค่องค์เดียวนะครับ รุ่นนี้ก็มีแค่องค์เดียว ก็ได้เอามาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมได้ศึกษากันเนาะครับเนาะ เนื้ออัลปาก้า โอ้ สวยงามครับผมพี่น้อง เดี๋ยวผมจะส่องให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเนาะครับเนาะ นี่ครับ เดี๋ยวให้ดูขอบข้างก่อนนะครับ ซึ่งขอบข้างก็ปกติครับผม โอ้ สวยงามครับผม น่าเก็บ น่าสะสม น่าบูชานะครับ เป็นรูปเหมือนหลวงพ่อเนาะครับเนาะ เดี๋ยวส่องให้ดูเลย นี่ครับผม เบิ่งพี่น้อง ดูครับ ความคมชัดของหลวงพ่อคูณรุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้ผมยังบ่ทันพบเก๊เด้อครับเด้อ ยังไม่พบปลอมนะครับ รุ่นนี้นี่ โอ้ย สวยงามครับผม นี่ พี่น้อง ดูหน้าตาของหลวงพ่อคูณ คมชัดมาก น่าเก็บ น่าสะสม น่าบูชานะครับ นี่ เดี๋ยวดูด้านหลังครับ ดูด้านหลังนะครับ ด้านหลัง โอ้โห ยันต์คมชัดครับผม ยันต์คมชัด ตัวหนังสือ โอ้โห งาม สวยงามครับ นี่ครับ ทวีคูณนะครับ หลวงพ่อคูณนี่ สวยงามครับผมนี่ สวยงามจริงๆนะครับ นี่โอ้โห นี่ครับ ในปีพ.ศ. 2537 ครับผมโอ้สะท้อนนี่จักหน่อยนะครับเนาะ นี่ครับ ดูสวยๆเลยโอ้น่าเก็บน่าสะสมน่าบูชานะครับหากไปพบไปเจอเก็บสะสมได้เด้อครับ เหรียญรุ่นนี้เป็นเนื้ออัมปากานะครับคาดว่ามีเนื้ออัมปาการุ่นเดียวครับผมเนื้อเดียวนะครับรุ่นนี้ ตามที่ผม ที่เคยเห็นมาครับยังบ่ทันเห็นเนื้ออื่นเนาะครับเนาะพี่น้องยังไม่เห็นเนื้ออื่นนะครับ นี่โอ้สวยงามครับน่าเก็บน่าสะสมน่าบูชานะครับ หากศรัทธาในองค์หลวงพ่อคูณเก็บสะสมบูชาได้ครับผม เป็นพระที่ สวยงามอีกองค์อีกรุ่นของหลวงพ่อคูณเทพเจ้าแห่งด่านขุนทด นี่ครับโอ้ยเดี๋ยวให้เบิ่งให้ชัดๆกันอีกครั้งครับผมนี่ให้ดูชัดๆกันอีกครั้งนะครับ นี่เหรียญนี้ยังไม่ได้ผ่านการใช้ครับผมยังไม่ได้ผ่านการใช้เลยนะครับนี่โอ้เดี๋ยวจะส่องให้ดูใหม่ ทีนี้ก็สนิมก็เริ่มขึ้นครับสนิมเขียวเริ่มขึ้นนะครับ ดูครับเมตตาหลวงพ่อครับผมโอ้หน้าตาคมชัดมากเลย นี่ สวยงามครับสวยงามจริงๆ รุ่นทวีคูณนะครับสร้างในปีพ.ศ. 2537 ราคาก็อยู่หลักร้อยป้ายหลักพันต้นครับผมรุ่นนี้เนาะครับเนาะณเวลานี้นะครับณเวลานี้นี่ครับโอ้โหสวยงาม น่าเก็บน่าสะสมน่าบูชาเป็นอย่างยิ่งนะครับหลวงพ่อคูณเพิ่นก็ได้ละสังขารละครับก็เหลือแต่วัตถุมงคลของหลวงพ่อเนาะครับเนาะไว้เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจหากไผศรัทธาก็เก็บสะสมบูชาได้ครับวัตถุมงคลของหลวงพ่อก็มีมากมายหลายรุ่นอยู่ที่ว่าไผสิเล่นรุ่นใดชอบรุ่นใดเนาะครับเนาะส่วนผมนี่ก็มีมากมายหลายรุ่นครับผมก็เก็บ ไว้เรื่อยๆนะครับเก็บสะสมบูชาไว้ครับเดี๋ยววันหลังครับผมจะเอารุ่นนี้มาให้ชมนะครับซึ่งรุ่นนี้เนี่ยรุ่นคูณทรัพย์แสนล้านนี่ครับผมน่าจะมีถึงประมาณ10องค์เดี๋ยวผมหาครบ10องค์ก่อนครับเดี๋ยวหามาให้หมดก่อนเดี๋ยวจะเอามาลง ให้ชมกันนะครับเดี๋ยววันนี้ดูเหรียญรุ่นนี้ก่อนนะครับเหรียญรุ่นนี้ก่อนนะครับพี่น้องผมก็ขอฝากช่องน้ำเด้อครับผมหนอมนาคราชคนเดิมทางช่อง YouTube ครับฝากเบิ่งฝากแยงฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจให้กันครับมีอย่างดีๆสิเอามาลงให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเรื่อยๆครับทางช่องหนอมนาคราชคนเดิมทั้งแนวทางหวยรัฐบาล หรือสถานที่ต่างๆอาหารการกินครับผมติดตามไว้ครับนาคราชคนเดิมนะครับ หนอมนาคราชคนเดิมครับ เดี๋ยวจะเอามาลงให้ชมกันเรื่อยๆนะครับวัตถุมงคลสายต่างๆครับผม คอยติดตามครับผม ติดตามนะครับ ไผอยากเก็บสะสมบูชาก็ติดต่อสอบถามได้เด้อครับเด้อ ทางเฟซบุ๊กก็ได้ครับผม หรือคอมเมนต์มาก็ได้เนาะครับเนาะ เดี๋ยวผมสิตอบคอมเมนต์ให้ครับผม รุ่นนี้ผมมีอยู่องค์เดียวเด้อครับเด้อ มีอยู่องค์เดียวนะครับ ราคาจับต้องได้ รับประกันแท้ครับผม เหรียญรุ่นนี้ครับผม ผมยังไม่พบเก๊ ยังไม่พบปลอมนะครับผม นี่ โอ้โห สวยงามครับพี่น้อง ไปพบไปเจอเก็บเด้อครับผม หลวงพ่อคูณ ปริสุทโธ ซึ่งเป็นเหรียญที่สวยงามอีกองค์อีกรุ่นครับผม ลักษณะของเหรียญก็เป็นเหรียญรูปไข่ไม่มีหูนะครับ เหรียญรูปไข่ไม่มีหู มีหลวงพ่ออยู่ตรงกลางนะ นี่หลวงพ่อครึ่งองค์แล้วครับเนาะ เป็นริ้วโบครับผม ความคมชัดของริ้วจีวรครับผม นี่ความคมชัดของริ้วจีวรพี่น้อง โอ้ย ความคมชัดของริ้วจีวร ความคมชัดของหน้าตาของหลวงพ่อครับผม สุดยอดเลยนะครับ วัตถุมงคลรุ่นนี้น่าเก็บ น่าสะสม น่าบูชามากเลย เดี๋ยววันหลังจะหามาให้ชมกันเรื่อยๆนะครับ บ่ค่อยมีเวลาครับช่วงนี้ครับผม ใกล้ปีใหม่งานหลายเนาะครับเนาะ ใกล้ปีใหม่งานหลาย มื้อนี้ก็มาพบพี่น้อง วันที่ 21 ธันวา พ.ศ. 2568 นะครับผม ใกล้ปีใหม่แล้ว งานเยอะนะครับ งานเยอะ บ่ค่อยมีเวลาครับผม ไม่ค่อยได้ลง ช่องก็บ่ค่อยได้เติบโต คนก็ติดตามน้อยครับ จั่งใดก็ฝากช่องนำเด้อครับ ฝากเบิ่งฝากแยงนำกันครับผม มื้อนี้ครับผม หนอมนาคราชคนเดิมก็สิไปแล้วครับผม ฝากพี่น้องเบิ่งแยงเด้อครับผม ทางช่องยูทูบหนอมนาคราชคนเดิม ฝากกดถูกใจกดติดตามนำครับผม มื้อนี้ขอบารมีองค์หลวงพ่อคูณ จงปกปักรักษาคุ้มครองพี่น้องสู่ผู้สู่คนที่ติดตามผม ที่เบิ่งวิดีโอนี้ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ ให้พบพานแต่สิ่งดีๆ เงินไหลนอง ทองไหลมา ถูกเลขถูกหวยถูกรางวัลคำสู่ผู้สู่คนครับ วาจาใดที่ผมเว้าผิดพลาดพลั้งไป ผมขอโทษขออภัยนำเด้อครับผมพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ไปละครับผม ไว้พบพ้อกันคลิปหน้าเนาะครับเนาะ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ฝากนำเด้อครับ หนอมนาคราชคนเดิม ทางช่องยูทูบครับผม